วันเวลาผ่านไป ฉันกำนันสิงห์ สร้อยสน โถ อีหนัวเป็นยังไง มาหาพี่เอาน้ำหูมาหาน้ำตามาให้
พี่ฉันไม่ยอมหรอกพี่ต้องจัดการให้ฉันนะ
มันเกิดเรื่องอะไร
ทนายความขุนเทพ เอาคนใช้ในบ้านทำเมีย เท่านั้นยังไม่พอ มันยังไล่ฉันออกจากบ้าน พี่ ฉันอายเขามันเยอะมันเย้ยพี่ไปจัดการฆ่าอีเนี่ยให้ฉันสิ
ได้เดี๋ยวพี่จะจัดการเอง
อะไร
เฮ้ย หยุด
เออ
ไปไหน
ช่วยด้วย
ไอ้ ไอ้นั่นโอ้โหเฮ้ย ไอ้นั่นเฮ้ยน้องกูนะ
อย่ามีด้วย
อื้อหือ
เฮ้ยปล่อย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยอย่านะอย่า ให้หยุดนะหยุด นี่คือ อาวุธ กับชีวิต นี่มึงเห็นมั้งไหม ปลายมีด
โอ้โห
หายนี่
อะไรครับ
กูเนี่ยระแวงทั้งข้างหลังข้างหน้าเลย
ข้างหน้าเนี่ยปลายมีด
เออ
ข้างหลังเนี่ยกระบอกปืน
เลย
เฮ้ยอย่านะอย่า หยุดนะหยุด นี่คืออาวุธ นะกับชีวิต นี่เห็นบ้างไหมนะมันปลายมีด ไอ้ติง หมดติดอย่าสู้ นี่มึงจะฆ่ากันเนียนนะเวียนไปทางโน้นนี่อยู่ทางนี้ อีสนโดนเสียบ เฮ้ยกูกินเปล่า กูเอาเปรียบ เห็นไหมนะกูเหยียบมึงอยู่ อย่าดุกดิกเดี๋ยวโดนไอ้กูเป็นโจรต้องดุ เดี๋ยวแทงน้องนะมึงทะลุ สองลูก
อย่าตามมา ไอ้นั่น ไม่ธรรมดา พี่แช่น่ามาปากดีเอาวันนี้วันนี้วันนี้ ตายแน่ นี่มันยี่มันยำอาทำน้องผมแย่เอาใครจะรอแล่เดี๋ยวรู้ เอาใครจะล่อแล่เดี๋ยวรู้ เกิด อารมณ์เดือดอยากดูเลือดแดงหรือดำผู้ชมเออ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  คอยตาม เฝ้า ดูเฝ้าดู
ช่วยด้วย ช่วยด้วย บอกว่ายิ้มช่วยด้วย โอ้ยใครก็ไม่รู้ มันมีอาวุธด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ใครก็ไม่รู้เนี่ยกลัวแล้วจ้ะอย่าทำอะไรฉันเลย
มึงกลัวไง
เราไม่เราไม่รู้จักกันมาก่อน
ไม่รู้จักก็ใช่แต่กูอยากรู้ว่า มึงจะฆ่าหญิงชื่อจำเนียนทำไม
ถ้ามึงถามกูแบบนี้ กูจะตอบให้มึงฟังชัดๆกูกูต้องฆ่าอีเนียนสิ เพราะอีเนียนน่ะมันแย่งผัวกูเว้ย
มึงก็มีผัวใหม่สิเว้ย
ใครเอากูแล้วเว้ย
ก็กูไงเว้ย
โอ้โห โอ้โห พูดจาเหลวไหลมึงเกี่ยวข้องอะไรกับอีจำเนียน
ทำไม กูเสือบุญนำเป็นพี่ชายของจำเนียน
ฮะ พี่ชายจำเนียน
ใช่
เออฉันกลัวแล้วจ้ะกลัวแล้วเพราะเสือบุญหนักอย่าทำอะไรฉันเลยฉันจะบอกพี่ชายฉันให้ปล่อยจำเนียนไปขอชีวิตฉันเถอะอยากได้อะไรฉันก็จะให้จะทำอะไรฉันก็ยอม
มึงยอมได้ปะล่ะ ไอ้สิงห์มันดวงดี กูย้อนรอยถอยหลังกลับมาจะฆ่ามัน มันโกงเงินกู มันไม่ขายควายให้กูแถมบอกกูเป็นเสือปล้นบ้านมัน ดวงมันดี ที่น้องมันมาหนุนเอาไว้ มันต้องตายแต่คนที่ตายคือมึงตายแทนที่มึง มึงฟังกูให้ดีนะ กูไอ้เสือบุญหนักตอนนี้ กูเหนื่อยเว้ยเอาอย่างนี้ มีผัวใหม่เลยเอาจมูกของมึงอะ มาจี้ที่แก้มกูนี่ แล้วสูดลมหายใจเข้าหายใจออกให้เต็มที่เลยจูบกูเดี๋ยวนี้
มึงบ้าปะเนี่ย
ทำไม
อยู่ดีๆจะให้กูไปจูบ
เออ
ชอบ ปัญญาอ่อน
ทำไม
ไอ้เสือบุญหนัก
ทำไมวะ
มึงรู้ไหมกูสร้อยสนเนี่ยเมียทนายความกรุงเทพ จะให้กูไปจูบชะมีแต่เขาจะปล้นเอาเงินเอาทองไอ้นี่ไม่เอาจะไปจูบชะเถอะหน้ามึงเนี่ยสกปรกมอมแมมมีแต่หนวดเคราลุงลังเรื่องอะไรกูจะเอาจมูกไปแปดเปื้อน
มึงจะจูบกูไหมเนี่ย
ไม่
ถ้ากูนับถึงสามไม่จูบมึงตายนะ
ไม่
กูนับหนึ่ง
ไม่
อีต้นกูนับหนึ่งแล้ว มึงจะจูบกูไหม
กูบอกว่ากูไม่ไง
กูนับสอง อีต้น
เอ๊ะ
สองอะนะ
เรื่องมึงเหรอ
กูนับสองปิ่นปิ่นอีต้นสองปิ่นปิ่นสองปิ่นปิ่น
ใช่ค่ะ ใช่เลยต้องรู้ตูดเข็ม
มึงจะจูบกูไหม
นี่มาเอาจริงด้วย
กูนับ
ฮะ
สองแปมแปม
โอ๊ย มีติ่มมีแปมด้วยนี่อือหือ
ถ้างั้นไม่จูบกูกูนับสามมึงตาย
ฮะ อืม คันมีแต่หนวดทั้งนั้นเลย โอ้ อือหือ เค็มหายเลย
มาเล่นวัดท่าการร้องคราวนี้ นี่ดวงดีไม่น้อย แก่ผม หน้าไม่ลอย เปื้อนรุด ดวงผมคงดี มีผีมาดู นี่เห็นรอย เปื้อนรุดกันไหมเรา เล่นจูบจริงๆ พิเชษก็ยิ่งชอบจัง แก้วตา นะเป็นนางมาจากไหน
ว่ากูอยู่หลายที่